นมัสเตครับผมครูปอนโยคะนะครับ
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับกับอาจารย์คมภควัฒน์นะครับอาจารย์คมครับวันนี้เราจะมานำเสนอพระอะไรให้กับเพื่อนๆครับผม
ครับ ครับ คือเราจะพูดเกี่ยวกับพระกริ่งปวเรศพิมพ์สะดุ้งกลับ
พิมพ์สะดุ้งกลับเหรอครับ
ครับครับ คุณดูการนั่งนะ
ว้าว ครับอาจารย์
นะ ถ้าเป็นมารวิชัย
ครับ
มือซ้ายท่านจะหมดอยู่ด้าน ด้านด้านฝั่งนี้
ก็คือ กับตาลปัตรว่างั้นเถอะอาจารย์
ใช่ คือสมัยก่อนเนี่ย สมเด็จพระจารย์โตพรหมศรีสร้างไว้
ครับ
เพื่ออะไร เพื่อเป็นเครื่องจะช่วยให้กลับร้ายกลายเป็นดี
อ๋อกับตาลปัตร
เออกลับมา
อารมณ์นั้นอ่า
ทางด้านพุทธคุณนี่แหละ
ครับ
นะ
อืม
ซึ่งบางคนเขาไม่เคยศึกษาเรื่องนี้เขาจะไม่รู้นะ
ครับ
ว่าบางทีไปให้ดูเขาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เคยพบเคยเจอนะพระพวกนี้
ครับครับ
เพราะพระพวกนี้ <coughs> คือสมเด็จพระเจ้าโตถือว่าท่านสร้างพระกริ่งเป็นยุคแรกๆนะ
เป็นยุคแรกเดี๋ยวครับอาจารย์ถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยพระกริ่งในลักษณะรูปลักษณ์แบบเนี้ยมีทั้งออกวัดบวรออกวัด
นะ เป็นสร้าง อืม ใช่
ระฆังเหรออาจารย์หรือว่าหรือว่า
วัดระฆังวัดระฆังปลูกสายวังสร้างนะ
เป็นกลุ่มสายวังอ่า
สายวังเนี่ยสายวังสร้าง
แล้วองค์นี้แหละครับเป็นกลุ่มไหนครับอาจารย์
สายวังสร้างครับสายวังห้าง
กลุ่มสายวังนะครับโอเค
แต่ความศักดิ์สิทธิ์หรือความที่ว่าพุทธคุณสูงคนไม่รู้นะ
ครับอาจารย์
แต่วิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้ผมให้ดูนะ
อ่ะพิสูจน์ยังไงครับอาจารย์
คือองค์เนี้ยเจ้าของเคยไปให้พวกเซียนดูเขาบอกไม่มีในสารบบ
ไม่มีในสารบบนะครับ
อ่ะเนี่ยแหละครับ คุณมาดูเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยครับไปต่อค่าโลหะมาคุณรู้ว่ามีอะไร
ครับ ว้าว
มีเหล็กไหลมีพาริเดียม
พาราเดียมเช่นเดิม
เห็นไหม เห็นไหม
แล้วอีกอย่างหนึ่งดูแค่แร่ธาตุแล้วก็รวมถึงอ่าอาร์เซนิกก็คืออ่าสารหนูที่มันเป็นตัวประสานโลหะ
เนี่ยของของแท้นะผมบอกเลยนะเราถ่ายทำเผยแพร่ไปเนี่ย
อ๋อ ครับอาจารย์
อย่างน้อยคนเห็นกันเรียกว่าหลายประเทศ
ครับ
เนี่ยสิ่งที่เวลาคนเล่นพระไปพูดทรงเดชไม่ได้
ครับ
เหมือนไปลบหลู่ครูบาอาจารย์นะ
อืม
พระเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ถ้าเรียกเหล็กไหลมาอยู่ในพระกริ่งไม่ได้
เอออาจารย์จริง
เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยไปตรวจมาเจออย่างเงี้ย
ครับ
พระถึงว่ามีพุทธคุณสูงมีความศักดิ์สิทธิ์ก็เนี่ยแหละครับ
ครับ อืม
แต่พวกไม่รู้ไปลบหลู่ครูบาอาจารย์นะพวกเนี้ย
ครับอาจารย์ก็คือเน้นไปทางพาณิชย์จนจนเกินไปนะครับ
เนี่ย ใช่ เนี่ยแหละ
ครับอืม
ซึ่งอันนี้นะผมบอกหาดูดูยาก
เสียดายจัง ครับ
เนี่ยเหล็กไหลเนี่ย
เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆขออนุญาตครับลองให้เพื่อนๆได้ได้ได้ชมองค์จริงเดี๋ยวผมจะมีการลงรูปแล้วนะครับ
เนี่ยเหล็กไหล เหล็กไหลที่มาเนี่ยนะ
ครับขออนุญาตครับ
คือ หลวงปู่ปลุกเสกท่านจะเรียกเหล็กไหลมาได้นะฝังอย่างนี้ไปตรวจแล้วจะเจอเหมือนกับหลวงพ่อกันนะเมื่อกี้เจอเหล็กืไหล
นี่นะครับผม อ มครับผม โอเคครับ
อย่างอย่างน้อย
ไม่กล้าถือนาน
เราได้เชิด พระคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านอุตส่าห์ร่ำเรียนจนได้อภิญญานะ
ครับ ครับ
นั้นเหล็กไหลอันนี้เป็นตัวมาตรชี้วัดอันหนึ่ง
อื
ให้รู้ว่าพระผู้นี้ได้อภิญญา
ม ครับผม
ถึงเรียกมาได้นะ
ครับ
เพราะเหล็กไหลพวกนี้คุณไปหาไม่ได้หรอกแต่มาฝังอยู่ในเนื้อโลหะได้ในสมเด็จ
อืม ครับ
ได้นะ
ครับ
ในเนื้อผงได้ในเนื้อว่านได้ ในเนื้อผงยาหลวงปู่มันก็เจอเหล็กไหลเออเนี่ย
อืม ก็จริงครับอาจารย์ที่เราเผยแพร่ไปเนาะอาจารย์เนาะ
เออเนี่ยเนี่ยเราเผยแพร่ไปคนทางบ้านเดี๋ยวนี้เขาตามมาเยอะนะเขาดู
อืม ครับ
ในคลิปของพวกเราเนี่ยตามมาเยอะ
ครับอาจารย์อืม
เราเราให้ความรู้แล้วมันพิสูจน์ได้จริง
ครับ
ไม่ใช่ว่า พูดส่งเดช
ครับ
อันนี้นะไปตรวจยังไงก็เจอพวกเนี้ยถ้าของแท้
อาจารย์อาจารย์องค์องค์นี้เนี่ย สร้างโดยประมาณปีพุทธศักราชอะไรครับอาจารย์
สองสี่หนึ่งหนึ่งนะประมาณเนี้ย
โอ้ทันหลวงปู่โตเลยอ๋อมันจะมีบาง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 รุ่นบางชุดเนี้ยคือหลังจากที่ท่านเสีย
ก็หลวงปู่ เนี่ยอันนี้หลวงหลวงปู่โตปลุกเสกเลย
ว้าว
เดี๋ยวจะจับให้ดูแต่องค์นี้เจ้าของตั้งไว้ถึงสามสิบล้านนะ
สามสิบล้าน <laughs> ผมไม่กล้าจับแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมจับไปแล้วนี่อาจารย์
สามสิบล้านนะองค์เนี้ย สามสิบล้าน นะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะจับให้ดู
อ่า
อ่ะดูว่าหลวงปู่สร้างจริงไหมถ่ายได้เลยอ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
นะดูนะ
สักครู่หนึ่งครับ
นะ
อ่า
นะ
นะครับ
เนี่ยถ้าไม่มีพระอยู่ในมือจากจากข้อพับเราจะเหยียดตรงๆมาเลยนะ นะ
อ่า
เพียงละอธิษฐานองค์นี้หลวงปู่ท่านปลุกเสกไว้จริงหรือเปล่าอ่ะอ่ะ
ครับ อาจารย์เล่นมายากลเหรอเนี่ย
อ่ะให้ดู
<laughs>
เนี่ย
เฮ้ยทำไมอาจารย์แขนยาวอาจารย์เล่นกลหรือเปล่าเนี่ยเออ
เห็นไหมเห็นไหมไม่ถึง เนี่ยถ้าไม่ไม่มีพระนะจะถึงนะ
ฮะ อืม
อ่ะเอาดูเลย เพราะ
อ๋อครับผม
เห็นไหมพอดีนะ
อันนี้เป็นการเป็นการอ่า
วัดพลัง
วัดพลังพระนะครับผม
นะดูนะ ว่าหลวงปู่ท่านปลุกเสกเนี่ยคุณดูอะ
ครับ
เห็นไหม
ว้าว
เนี่ยถ้าไม่เชื่อให้ให้จับมือไว้เลย
ครับ ก็อยู่ในวิจารณญาณของท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ
เนี่ยกด นะ กดมือไว้เลยว่ามือมือก็อยู่ปกอ่ะดูเนี่ย
อ่านี่ให้ผู้ชมนะครับที่ที่อยู่หน้าร้านนะครับ
นะ ได้ดู
ครับผม
เนี่ย ดูมือนะ มือก็อยู่ปกตินั่นแหละเห็นไหม นะ
อ่าอาจารย์ไม่มีเด้งใช่ไหมครับ <laughs> อาจารย์อยู่ในกลุ่มของวันพีซหรือเปล่า
ไม่ไม่มีเด้งเลยนะไม่นะ เห็นไหม อ่ะดูเห็นไหม
<laughs> ลูฟี่อะไรเงี้ย
อ่ะดูไหม ดูว่าหลวงปู่ท่านปลุกเสกไว้จริงไหม
ฮะ
อย่างนี้
ว้าว
เพราะเพราะคนที่มาที่เนี้ย
ครับผม
เขาอาจารย์สัมภาษณ์ให้ดูเขาจะรู้ว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องจริงพลังพวกคุณมีจริงนะพวกเนี้ย
อืม ครับผม
เนี่ยใครอยากได้มาเลยสามสิบล้านเนี่ยนะ
ว้าว
เออองค์เนี้ยหายากสรุปกับให้กลับร้ายกลายเป็นดี
ครับอาจารย์อื
อันเนี้ย จะ
ม
สวยด้วยนะเนี่ย
ว้าว
ก้นถ้วยด้วยนะเนี่ยเป็นก้นถ้วย
เป็นก้นถ้วยนะครับ
ก้นถ้วยมีรอยจานด้วย
ครับผม ถ้ายังไงอ่ามีใครที่มีพระในลักษณะแบบนี้หรือพระในชนิดอื่นๆก็แล้วแต่ที่มีการเคลือบแคลงสงสัยก็
ใช่ เป่าเลน
มาตรวจสอบกับอาจารย์คมภควัฒน์ที่ตึกแดง ชั้นสองโซน A หรือ B นะอาจารย์
โซน เอโซนเอ
เออผมงงโอ้โซน
เนี่ยดู
A นะครับ
ดูให้มันมีเหล็กไหลพวกเนี้ย
อ่า เนี่ยนะครับผม
เนี่ย
โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
แจ๋วเลย
ขอบพระคุณมากครับ
แจ๋วเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างน้อยเผยแพร่เพราะคนไปมาว่าไม่มีอย่างเงี้ยไม่มีอะไร
นี่ผมไปถามพรรคพวกเขาบอก
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่รู้จักไม่มี
กัน แล้วมีเหล็กไหลได้ไงบอก
ใช่
แต่
ผมก็เลยไม่ได้คุย
ไม่รู้จริง เนี่ย เนี่ยเราเราถึงกล้าออกไปเพราะมันเรื่องจริงเนี่ย